กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของวินัยและนงรัก สองผัวเมียคู่ทุกข์คู่ยาก มีอาชีพทำนาทำไร่ ทั้งคู่อยู่กินกันอย่างมีความสุข จนเมื่อเวลาผ่านไปได้สิบปีกว่า ก็ปรากฏว่านงรักก็เกิดตั้งท้อง และเธอก็ได้ให้กำเนิดลูกชายของเธอขึ้นมา วินัยตั้งชื่อลูกชายของเขาว่าไอ้ธง และตั้งแต่ที่ไอ้ธงได้ถือกำเนิดขึ้นมา วินัยก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป จากที่เขาเป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง สู้อดทนประหยัดอดออม ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ตอนนี้วินัยกลับเป็นคนที่ติดเพื่อนฝูง กินเหล้าเมายา แถมบางวันก็ยังกลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นอีกด้วย มีหนำซ้ำบ่อยครั้งที่วินัยชอบเอาเรื่องของนงลักษณ์ไปพูดจาให้เสียหายอีกด้วย เอ้ย พี่วินัย วันเนี้ยจะกลับบ้านเย็นอีกหรือเปล่าครับพี่ เอ้ย มาถามอย่างนี้ได้ไงวะให้จุน คนอย่างข้าจะกลับบ้านเย็นหรือกลับบ้านมืด ก็ไม่มีใครฉุดรั้งอะไรข้าได้หรอกเว้ย โธ่พี่และเจ๊นงรักล่ะครับ แกทำงานงกงกงกอยู่ที่บ้านน่ะ ถ้าพี่กลับไปค่ำค่ำมืดมืดแกไม่วีนบ้างหรือไงล่ะครับพี่วินัย เอ้ย ไอ้จุน มึงเสือกรู้มากได้ยังไงว่าเรื่องของครอบครัวกูอ่ะ อีนงรักมันเป็นเมีย มีหน้าที่ลองมือลองตีนกูอ่ะฮะจะมาพูดจาเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวกูก็ซันแบ็คเขาให้ โอ้ย โหดจริงๆนะครับพี่วินัย ก็ต้องอย่างนั้นสิวะไอ้จุน หรือว่าแต่ว่ามึงถามกูเนี่ย มึงมีอะไรข้องใจอีกหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่มีแล้วครับพี่ ผมก็เห็นว่าเมียกับลูกพี่ทำงานงกๆ แต่พี่มานั่งกินเหล้าเมายาอยู่กับพวกผมอ่ะ พี่ไม่สงสารลูกเมียมั่งหรือไงล่ะครับ เอ้ย มึงนี่ปากดีจริงๆไอ้จุน เหล้าก็กินฟรีอ่ะเหล้ากูซื้อด้วย แถมยังเสือกปากดีมาพูดจากันแนกกันแหนกูอีก มึงอยากจะกินดีๆไม่เหล้าอ่ะ โอ้ยพี่ ผมแค่หยอกเอิญเล่นๆแค่นั้นเองนี่ครับพี่วินัย มันใช่ของหยอกเล่นหรือเปล่าอ่ะ ไอ้ของอย่างเงี้ยพูดเล่นไม่ได้เว้ย อีนงรักกับกูเบื่อเหลือเกินแล้วด้วย ไหนๆจะพูดก็พูดซะให้หมดเลย ตั้งแต่มีลูกกันมาบอกตรงๆเลย กูไม่มีความสุขเลยเว้ยพวกมึง ทำไมล่ะครับพี่วินัย ก็แม่มันมีเรื่องที่คาใจกูอยู่อ่ะ ทำไมล่ะครับพี่ กูอยู่กินกับเมียมาสิบปี ฮึแทบจะคิดว่าเป็นหมันแล้วด้วย อยู่ดีๆเมียกูก็ตั้งท้อง แล้วก็คลอดลูกออกมา แถมหน้าตาไม่เหมือนกูเลยอ่ะเฮ้ยจุน เฮ้ยจริงหรือเปล่าครับพี่วินัย พี่พูดเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย ก็มึงสังเกตหรือเปล่าเล่าว่าไอ้ธงลูกกูหน้าเหมือนกูหรือเปล่า มึงที่ถามซอกแซกเดี๋ยวก็เจอศอก เออจริงๆด้วยครับพี่ ไอ้ธงลูกพี่อ่ะหน้าตามันไม่ค่อยจะเหมือนพี่สักเท่าไหร่เลยนะครับ มีแต่แววตา ใบหูจมูกแล้วก็ริมฝีปากเท่านั้นเองอะที่เหมือนพี่อ่ะ ผิวก็ดำคล้ายๆพี่นะครับ นอกนั้นน่ะหน้าตามันก็เอ็นเอียงไปทางฝั่งแม่หมดเลยอ่ะ มึงพูดยังไงวะนี่ไอ้จุนฮะ ดวงตาเหมือนกูจมูกเหมือนกูปากเหมือนกูแต่หน้าตาเหมือนฝั่งแม่เฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ผมก็เมายังไงล่ะครับพี่วินัยพี่ถือสาผมไม่ได้นะครับ เออ นี่ พวกมึงกูถามจริงๆวะ ในความคิดจริงๆของพวกมึงอ่ะแบบไม่ต้องอวยกูไม่ต้องกลัวว่ากูจะเสียใจอ่ะ มึงคิดว่าไอ้ธงเนี่ยเป็นลูกของกูหรือเปล่าวะ โธ่พี่วินัยแอปแป้แอปแป้ปฏิกียูริตัสปฏิแก๊สพี่ พี่เอาสมองส่วนไหนคิดเนี่ยสมองของพี่อยู่ที่ตะตุ่มหรือเปล่าครับเนี่ยเอ้ยเอาอีกแล้วไอ้ธงมึงหลอกด่ากูอีกแล้วเนี่ยกินเหล้าฟรีแล้วเสือกด่ากูด้วยมึงหมายความว่าไงวะเนี่ย พี่ พี่วินัยครับ ไอ้ธงอ่ะถ้ามันไม่เหมือนพี่มันจะเหมือนใครล่ะครับ ผมพูดตรงๆเลยนะตอนไอ้ธงมันเกิดมาหน้าตามันถอดแบบพี่มาเป๊ะเลย ถ้าเกิดว่าพี่ตายไปแล้วเมียพี่คลอดลูกออกมาทีหลังอ่ะผมบอกเลยพี่ว่าพี่กลับชาติมาเกิดอ่ะ เนี่ยความคิดของพวกผมเลยพี่วินัย เอ้ยแหม เอ็งพูดอย่างนี้พูดจริงหรือเปล่าวะเนี่ยจุน ก็จริงสิครับพี่ผมจะหลอกพี่หาพระแสงมะเกลืออะไรล่ะครับ อืมแหมแต่ข้าไม่ชอบใจเลยอ่ะ ทำไมล่ะครับ ก็ลูกของข้านิสัยไม่ค่อยเหมือนข้าเลยสิ ทำไมล่ะครับพี่วินัย ลูกข้าขยันขันแข็งทำมาหากินเด็ดเดี่ยวด้วย พูดคำไหนเป็นคำนั้นเลยไม่ค่อยเหมือนข้า ข้ากินเหล้าเมายา ช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยอยากจะทำงานแล้วพูดตรงๆว่าไอ้จุน โธ่พี่วินัยพี่ก็พูดเรื่อยเปื่อยสมัยพี่เป็นหนุ่มๆมาพี่ก็ขยันขันแข็งไม่ได้ต่างอะไรจากไอ้ธงหรอกครับ จริงหรือเปล่าวะจุน จริงสิพี่ตั้งแต่พี่ติดพวกผมตั้งแต่พี่ติดเหล้าขาวอ่ะพี่ถึงเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับสันดานพี่หรอกครับ มันอยู่ที่ว่าพฤติกรรมของพี่ที่เปลี่ยนไปเองต่างหากล่ะครับพี่วินัย เออพูดดีเหลือเกินว่าจุนมา เทเหล้ามาให้พี่สักแก้วอ่ะพี่เดี๋ยวผมเทให้ตึงๆเลยเอาไปครึ่งแก้วเลยนะพี่นะเออดีเว้ยข้าจะได้เมาเมากลับบ้านไปจะได้หาเรื่องทะเลาะกับอินงรักมาซะหน่อย ได้เลยพี่สาดลงคอไปเลยครับอืมลวดเดียวหมดแก้วเว้ย อัก อักอักอัก อ่ามันต้องแบบนี้สิวะจุนถึงจะเรียกว่ารักกันจริงเฮ้ย มีมะขามเปียกหรือเปล่าเนี่ย พี่จะเอามากินทำไมครับมะขามเปียกเฮ้ยมาแก้มยังไงเล่ามึงนี่ไม่รู้สีรู้สาอะไรเลยนี่หว่าฮะจุน ไม่ต้องซื้อหรอกครับพี่วินัยเหล้าหมดแล้วครับพี่เอ้ยอะไรวะ พวกเอ็งกินเหล้าข้ายกเอายกเอาจังหวะที่ข้าพูดเพลินๆน่ะเอ็งกินซะหมดเลยเหรอวะเนี่ยฮะ ก็ใช่แล้วไงพี่หมดแล้วก็เลิกแล้วต่อกันนะครับ แยกย้ายกลับบ้านนะครับพี่ thank you very much นะครับพี่วินัย เอ้ยพวกเอ็งไม่เลี่ยลายกันเอามากินอีกสักขวดเล็กเหรอวะ หมดแล้วพี่หมดดากเลยครับไม่เหลือกันสักบาทเลยครับพี่ พวกผมกลับก่อนนะครับเออเออเออเอาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้าก็จะกลับแล้วเหงาแล้วด้วยอ่ะโอเคถ้างั้นก็เจอกันวันหลังไว้พวกเอง ครับพี่เจอกันวันหลังครับ และหลังจากที่เหล้าหมดขวดก็ปรากฏว่าทั้งหมดก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน วินัยก็ขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจกลับบ้าน พอมาถึงที่บ้านเขาก็เดินโซซัดโซเซเข้าไปในบ้านเอ้ยนงรักมึงทำอะไรอยู่วะ ทำกับข้าวเพิ่งเสร็จจ้าพี่วินัยเป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่ทำงานมาเหนื่อยหรือเปล่า จะเป็นนงไปเหนื่อยอะไรอ่ะทำงานเลิกตั้งแต่เย็นแล้ว ที่กลับบ้านค่ำมืดก็เพราะว่ากินเหล้ากับเพื่อนยังไงเล่า จ้าพี่เมามาแล้วก็อาบน้ำอาบท่าพักให้หายเหนื่อยสักประเดี๋ยวก็กินข้าวนะจ๊ะพี่วินัย มึงนี่ไม่ต้องมาพูดจาดีกับกูนักหนาไว้นงรัก มึงรู้หรือเปล่ากูไม่อยากจะกลับบ้านกลับช่องเพราะอะไร เพราะอะไรจ๊ะพี่ อืมกูมีเรื่องคับแค้นใจเว้ย แล้วนี่ไอ้ธงไปไหนเนี่ยฮะบ้านช่องไม่ยอมกลับอ่ะ ลูกก็ไปติวหนังสือยังไงล่ะจ๊ะพี่วินัย ลูกก็บอกเราตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไงล่ะจ๊ะพี่ โอ้ใช่ลืมไปเว้ยเอ้ยอย่ามาออดอ้อนฉอเลาะมีอะไรกินบ้างอ่ะ ก็มีไข่เจียวหมูสับ แล้วก็ไข่พะโล้ของโปรดของพี่นะจ๊ะพี่วินัย เอ้ยอินนี่ เมาเหล้ากลับมาทำกับข้าวถูกใจซะด้วยเออ เดี๋ยวกูอาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวจะมากิน ยังอะยังไม่ไปดีกว่า มีเรื่องคาใจเว้ย อะไรจ๊ะพี่วินัย คือว่ามันเป็นเรื่องที่เก็บมันในใจนานเหลือเกินแล้วเนี่ย ถ้าไม่เมาวันนี้ก็คงจะไม่พูดอะ ทำไมจ๊ะพี่เรื่องอะไรอะ เราอยู่กินกันมาตั้งเป็นสิบปีอะอะก่อนจะมีไอ้ธงอะ อยู่ดีๆเองก็ท้องขึ้นมา พี่ถามตรงๆเว้ย เองเนี่ยมีลูกกับคนอื่น ไอ้ธงไม่ใช่ลูกของพี่ใช่หรือเปล่าฮะนงรัก ตายแอปเป้ปฏิแกตพี่พูดอะไรของพี่ออกมานะพี่วินัย จริงหรือเปล่าเล่านี่ไม่ต้องเฉยฉายไถไปทางอื่นน่ะตอบมาตรงๆเลยไอ้ธงเนี่ยใช่ลูกพี่หรือเปล่า ใช่สิจ๊ะพี่วินัย ไม่ใช่ลูกพี่จะเป็นลูกหมาที่ไหนอ่ะก็พี่กระดุยฉันอยู่ทุกวันถ้าไม่ใช่ลูกพี่จะเป็นลูกใครล่ะจ๊ะ เฮ้ยอย่ามาพูด จังหวะที่ข้าไม่อยู่บ้านฮึตอนนั้นน่ะมีเพื่อนผู้ชายมาหานงรักตั้งหลายคนน่ะ จะมั่นใจได้ไง ว่าไอ้พวกผู้ชายพวกนั้นเป็นแค่เพื่อน ไม่ได้มีสถานะอื่นไม่ใช่แฟนแต่ทำแทนกันได้อ่ะใช่หรือเปล่าฮะนงรัก ไปกันใหญ่แล้วพี่วินัยไม่มีใครนะจ๊ะพี่พี่ต้องเชื่อใจฉันนะจ๊ะไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นน่ะเชื่อเรื่องอะไรเนี่ยเมาเต็มที่ถึงจะถามอืมใช่หรือเปล่าไอ้ธงอ่ะไอ้ธงเป็นลูกชู้ใช่ไหมบอกพี่มาตามจริงนะนงรัก ไม่ใช่จ้ะพี่วินัยฉันต้องพูดกับพี่ยังไงเนี่ยอย่าพูดแบบนี้ให้ธงมันได้ยินนะจ๊ะพี่เดี๋ยวลูกจะไม่สบายใจเอาเนี่ยกำลังจะจบม หกแล้วว่าอย่าทำอะไรให้มันกระทบกระเทือนจิตใจลูกจนเสียเรื่องการเรียนนะจ๊ะพี่วินัยเฮ้ยสงเสียอะไรวะอะ อ่ะได้ อยากให้จบจบก็ได้ ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่ากลับมาเดี๋ยวจะเคลียร์ต่ออย่าเพิ่งไปไหนนะเว้ยหนังยังไม่จบแค่ภาคแรกหรอกต้องต่อภาคสองเว้ย เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมาเตรียมตัวเลยก็แล้วกัน หลังจากนั้นวินัยก็เดินโซซัดปัทวินเข้าไปที่ห้อง กะว่าจะอาบน้ำอาบท่าให้สดชื่นขึ้นมาแต่เดชะบุญครับท่านผู้ฟัง ความเมาของวินัยนั้นมันมากมายเหลือเกิน วินัยล้มตัวลงบนเตียงพอหัวถึงหมอนก็หลับซะไม่เป็นท่าไม่มีปัญญาแม้แต่จะถอดเสื้อผ้าอาบน้ำครับท่านผู้ฟัง จนเช้าวันต่อมาวินัยก็ตื่นแต่เช้าแล้วก็ออกไปทำนา พฤติกรรมของเขาทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรื่องราวที่เขาพูดรุนแรงเอาไว้กับนงรักเมื่อตอนหัวค่ำเขาก็แทรกเหมือนกับว่าเขาไม่เคยพูดเคยจาออกไป พอถึงตอนเย็นวินัยก็เป็นเหมือนเดิมอีกคราวนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของไอ้ธงว่าไอ้ธงใช่ลูกหรือไม่ใช่ลูกของเขาแต่เป้าโจมตีของวินัยก็คือนงรัก และวันนี้ก็ดูเหมือนว่าวินัยจะทำการบ้านเพื่อมาตอบโต้กับนงรักอย่างถึงพริกถึงขิงเลยทีเดียว เอ้ยนงรัก รู้แล้ว ไอ้ธงอ่ะมันคือลูกพี่แหละมันไม่ใช่ลูกใครหรอก พี่รู้แล้วเหรอจ๊ะพี่วินัย ว่าไอ้ธงเป็นลูกของพี่อ่ะก็ใช่สิพี่ถามคนทั่วตลาดเลยวันเนี้ยถามตอนเมาเมานี่แหละ ทุกคนฟันธงเลยว่าไอ้ธงเป็นลูกพี่เพราะว่าหน้าตามันน่ะเหมือนพี่ ถามไอ้จุนไอ้จุนก็กวนตีนมันพูดไม่รู้เรื่อง พี่ก็เลยต้องถามคนอื่น ทุกคนเขาช่วยกันยืนยันนะว่าไอ้ธงเป็นลูกพี่ ก็ใช่ยังไงล่ะจ๊ะพี่ ไอ้ธงมันหน้าตาถอดบล็อกพี่มาเลยอ่ะนิสัยใจคอก็เหมือนพี่ตอนหนุ่มๆเปียบเลย มันจะไม่ใช่ลูกพี่ได้ไงล่ะจ๊ะพี่วินัย เออ ลูกก็ลูกเว้ย แต่ว่าคดีเก่าอ่ะก็ยังไม่ได้สะสางอยู่ดีอ่ะนงรัก อะไรเหรอจ๊ะพี่วินัย ก็ไอ้เรื่องที่ผู้ชายอ่ะไปมาหาสู่เที่ยวไล่เที่ยวขืนนงรักอ่ะยังเคลียร์ไม่รู้เรื่องนะ ตกลงไอ้พวกนั้นอ่ะมันเป็นแฟนเป็นชายชู้หรือเป็นเพื่อนกันแน่ ผู้ชายบ้าบอคอแตกอะไรมาบ้านเพื่อนทุกวัน มึงไม่มีธุระอย่างอื่นเลยหรือไงวะเนี่ย โธ่เอ้ยพี่วินัยเพื่อนฉันเป็นคนดีนะจ๊ะพี่พอเขาเห็นว่าฉันท้องอ่ะเขาก็ไปมาหาสู่ซื้อนู่นซื้อนี่มาฝากฉันสารพัดสารเพ จะมาอาศัยให้พี่ซื้อให้ฉันแดกอ่ะฉันคงไม่ได้แดกอะไรนะจ๊ะพี่วินัย เอ้ยพูดดงพูดแดกกับพี่วะเนี่ยงั้นนงรัก จ้าขอโทษจ้ะพี่ เอ้ยเอ้ย มึงนี่ฉอเลาะอืมอย่าให้รู้นะเว้ยมึงมีใครอ่ะ จะหาว่าเสือวินัยใจร้าย หาว่าเสือวินัยไม่เตือนก็แล้วกัน เตือนแล้วนะบอกแล้วนะให้สารภาพซะตั้งแต่วันนี้ เนี่ยอารมณ์ดีๆถ้าสารภาพมาจะยกโทษให้ แต่ถ้ายังขืนปากแข็งกูจะถามแบบนี้แม่งทุกวันน่ะมึงคอยดูมึงจะทนได้หรือเปล่านงรัก พี่แอปแป้พี่นี่บ้าบอคอแตกยูริตัสปฏิแก๊สจริงๆนะจ๊ะพี่วินัย ฉันไม่มีชู้พี่จะบังคับให้ฉันมีชู้ได้ยังไงอ่ะพี่บ้าหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย ของมันเห็นกับตาได้ยินกันหูถ้าเกิดว่าใครไม่ใช่พี่ก็คงจะไม่รู้หรอกเอาละ วันนี้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันมีอะไรกินบ้างอะนงรัก ก็มีต้มจืดเต้าหู้หมูสับแล้วก็ผัดผักบุ้งนะจ๊ะพี่ เอ้ยมึงนี่เป็นเมียที่ดีจริงๆนะเนี่ยโดนด่าทุกวันก็ยังเตรียมกับข้าวของโปรดให้ผัวทุกวันด้วยโอ้ดีจริงๆเอาเอาเอา วันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ก็แล้วกันนงรักจะเอาเรื่องเก่านี่แหละเดี๋ยวต้องเคลียร์ให้รู้เรื่อง เป็นแบบนี้แทบทุกวันครับท่านผู้ฟัง ไม่ว่านงรักจะทำงานเหน็ดเหนื่อยเมื่อยแสนสาหัสแค่ไหนก็ตามกลับมาบ้านวินัยก็จะต้องหาเรื่องปวดหัวมาให้เธอแทบไม่เว้นแต่ละวัน จนเมื่อวันหนึ่งก็ดูเหมือนกับว่าความอดทนของนงรักจะมาถึงที่สิ้นสุด เธอมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อว่าแสงเดือนด้วยความกัดกุ้มใจนงรักจึงเอาเรื่องที่ทะเลาะกับผัวไปเล่าให้แสงเดือนฟัง เนี่ยแสงเดือนฉันกลุ้มใจจริงๆนะจ๊ะเนี่ย เรื่องอะไรเหรอจ๊ะนงรัก ก็เรื่องที่ฉันเล่าให้เธอฟังตลอดนะเรื่องพี่วินัยอะจ๊ะตายแอปแป้ปฏิแก๊สพี่วินัยก็ยังบ้าบอคอแตกกินเหล้ามาแล้วก็มาวีนเธอทุกวันแบบเนี้ยเธอไม่เบื่อบ้างเลยหรือยังไงอะฮะนงรักเฮ้ถ้าเป็นฉันนะบอกตรงๆว่าฉันทิ้งพี่วินัยไปแล้วล่ะ ฉันก็อยากจะไปนะจ๊ะ แสงเดือน ฉันจะทำยังไงดีอะเธอช่วยให้คำปรึกษาฉันหน่อยได้หรือเปล่า ทิ้งเลย เชื่อฉันนงรัก เธอยังสาว เธอยังสวย เลิกกับพี่วินัยไปอ่ะ รับรองว่าหนุ่มๆทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ จะต้องเรียงคิวต่อแถวมาขายขนมจีบเธอเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวฉันรับประกันจ้ะ แล้วถ้าฉันเป็นแบบนี้ ฉันจะไม่รู้สึกเหมือนฉันเป็นผู้หญิงเลวเหรอจ๊ะแสงเดือน ก็เธอสามารถอยู่ในสภาพนี้ต่อไปได้หรือเปล่าล่ะจ๊ะนงรัก อยู่แบบเป็นทาสเป็นขี้ข้าไอ้พี่วินัยมันตลอดไปเนี่ย มันเมาเหล้ากลับมาทุกวัน มันก็มาด่าทอเธออย่างเสียเสียหายหายมาพูดจากระแนะกระแหนเธอแทบไม่เว้นแต่ละวัน มาโยนความผิดในสิ่งที่เธอไม่ได้ทำพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอเบื่อหรือเปล่าล่ะนงรัก ก็เบื่อจ้ะ ฉันยอมรับว่าฉันเบื่อ แต่ว่าฉันจะทำยังไงได้ล่ะจ๊ะ แสงเดือน ในระหว่างที่แสงเดือนกับนงรักกำลังคุยกันอยู่นั้น ก็ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินทางมาหาแสงเดือนที่บ้านพอดี อ้าว สวัสดีค่ะเสียเหลา ลมอะไรหอบเสียเหลามาถึงบ้านของแสงเดือนได้ละจ๊ะ ก็ลมหนี้ลมสินยังไงละจ๊ะ น้องแสงเดือน อุ๊ยหนี้สินว่าสั้น แสงเดือนเป็นหนี้อะไรเสียเหลาเหรอคะ ก็หนี้ค่าปุ๋ยยังไงละจ๊ะ เนี่ย แสงเดือนน่ะ เอาปุ๋ยมาแล้วก็ติดหนี้เอาไว้ ฤดูการเก็บเกี่ยวก็สิ้นสุดลงแล้ว ปีนี้พืชผลทางเกษตรของแสงเดือนเยอะแยะมากมายเลย แบ่งคืนฉันได้บ้างหรือเปล่าจ๊ะค่าปุ๋ยอะโธ่เสีย เออวันนี้เงินสดไม่มีเลย ถ้าอย่างนั้นเสียมาเอาใหม่พรุ่งนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวแสงเดือนน่ะ จะไปเบิกเงินที่ธนาคารมาให้ก็แล้วกันนะคะ เสียเหลา ได้จ้ะแสงเดือน ถ้าอย่างนั้นฉันขอขอบใจแสงเดือนไว้ล่วงหน้าเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ จ้าเสีย เอ้า แล้วนั่นนงรักไม่ใช่เหรอ จ้าเสีย สวัสดีจ้าเสียเหลา แล้วนงรักเป็นอะไรอ่ะทำไมถึงร้องไห้ โธ่ก็เรื่องเดิมๆนั่นแหละจ้ะเสียเหลา นงรักอ่ะทะเลาะกับพี่วินัย เรื่องพี่วินัยคิดว่านงรักคบชู้สู่ชายนะจ๊ะพี่ แล้วนงรักเป็นจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าอ่ะ จะบ้าหรือเปล่าอ่ะเฮ้อเสียเหลานงรักจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง แล้วเรื่องที่พี่วินัยพูดอ่ะ มันก็ผ่านมาเกือบจะยี่สิบปีแล้วจะเสียเหลา โอ้โห นานขนาดนั้น วินัยยังเอามาพูดให้เสียหายอีกเหรอเนี่ย ก็ใช่นะสิจ๊ะเสีย นงรักอ่ะมันน่าสงสารจะตาย วันๆก็ทำงานหนักหนาสาหัส กลับมาถึงบ้านก็ถูกผัวด่าทุกวันน่ะ น่าสงสารจริงๆนะคะเสีย อุ๊ย ถ้างั้นเสียมาเหนื่อยๆอ่ะ เอาอย่างนี้ เสียเหลา เสียเหลานั่งคุยเป็นเพื่อนนงรักเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแสงเดือนจะไปเอาน้ำมาให้นะคะเสีย จ้ะ ถ้าอย่างนั้นแสงเดือนก็ไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวฉันจะคุยเป็นเพื่อนนงรักเขาเอง เป็นยังไงบ้างนงรัก จริงอย่างที่แสงเดือนพูดหรือเปล่า จริงค่ะเสี่ย เรื่องทุกอย่างเป็นอย่างที่แสงเดือนเขาเล่านั่นแหละค่ะ นงรักไม่รู้จะทำยังไงแล้ว กลุ้มใจเหลือเกิน กินไม่ได้นอนไม่หลับ ทำงานก็สายตัวแทบขาด กลับมาบ้านก็ต้องสะดุ้งตกใจทุกครั้งที่ผัวกลับมาถึง กลัวว่าวันนี้ผัวจะเอาเรื่องอะไรมาด่านงรักอีก นงรักอยู่กับพี่วินัย นงรักไม่มีความสุขเลยค่ะเสี่ยเหลา โธ่ น่าสงสารเหลือเกิน เออ แล้วนงรักจะว่าอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าฉันน่ะอยากจะให้กำลังใจนงรักเสมอ คือว่าฉันให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ ไม่มีอะไรแอบแฝงหรอกจ้า ก็ได้จะเสี่ยเหลา ถ้าเสี่ยเหลาอยากให้กำลังใจอะไรก็ได้ นงรักไม่ขัดขืน นงรักไม่ว่าอะไรเสี่ยหรอกนะคะ ถ้าอย่างนั้นนี่ครับนงรักเบอร์โทรของผม ถ้าเกิดว่านงรักมาที่บ้านของแสงเดือนเมื่อไหร่ แล้วอยากจะพบ อยากจะพูดจากับผมเพื่อคลายเครียด ผมก็ยินดีนะครับนงรัก จะเสี่ย ขอบคุณเสี่ยมากๆนะคะ ท่านผู้ฟังครับ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ปรากฏว่านงรักก็มาบ้านแสงเดือนบ่อยเหลือเกิน และก็ดูเหมือนว่าเสี่ยเหลาจะมีใจให้กับนงรักด้วย เพราะว่าวันหนึ่งก็ดูเหมือนว่าเสี่ยเหลาแกจะอดรนทนไม่ไหว แกจึงได้เผยความในใจที่แกรู้สึกกับนงรัก ให้นงรักฟัง เออคือนงรักครับ เรามาเที่ยวที่บ้านแสงเดือนเนี่ย ก็จะสามเดือนสี่เดือนแล้วนะ ทำไมล่ะคะเสี่ย คือว่า เออผมอยากจะถามอะไรนงรักสักอย่างอะ อะไรล่ะคะ นงรักรู้สึกดีหรือเปล่า ที่ได้พูดคุย แล้วก็ได้เจอกับผมที่เนี่ย ก็รู้สึกดีนะคะเสี่ย รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้เจอเสี่ย แล้วก็รู้สึกดีมากๆที่เสี่ยพูดปลอบใจ แล้วก็มาหยอกเย้าให้นงรักหัวเราะตลอดเวลานะคะ เออนงรักครับ คือว่าผมมีเรื่องอยากจะสารภาพกับนงรักอะครับ เรื่องอะไรเหรอคะเสี่ย เราก็อายุอานามก็มากโขแล้ว ผมก็อายุ สี่สิบห้า ปี ส่วนนงรักก็รุ่นราวคราวเดียวกัน ลูกเต้าก็โตหมดแล้ว เออคือว่าที่บ้านผมลูกเมียก็ไม่มีด้วย อืม แหมผมจะพูดยังไงดีครับเนี่ย พูดมาได้เลยค่ะเสี่ยเหลา นงรักยินดีรับฟังเสี่ยนะคะ นงรักครับ ผมรักนงรักครับ อุ๊ยเสี่ยแอปแป้ เสี่ยพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่าคะเนี่ย นงรักอะยังมีผัวอยู่นะคะ ก็ใช่นะสิครับนงรัก ผมถึงบอกนงรักไปตรงๆ นงรักจะได้มีโอกาสเลือกครับ เลือกยังไงอะ นงรักจะต้องเลือกอะไรเหรอคะ ก็นงรักจะเลือกใช้ชีวิตแบบเก่าๆ อยู่กับผัวขี้เหล้า วันๆก็ทำงานหนัก กลับมาถึงบ้านก็ต้องมาทนผัวขี้เหล้าดุด่าสารพัด ท่านนงรักทนไม่ได้ นงรักลองให้โอกาสผมดูได้หรือเปล่าครับ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นเพียงแค่เถ้าแก่ร้านปุ๋ยร้านเล็กๆ แต่ผมสัญญากับนงรักนะครับ ว่าเกิดว่านงรักให้โอกาสผม ผมจะไม่ทำให้นงรักต้องเสียใจเลยครับ โธ่เสี่ยเหลา ถ้าอย่างนั้นนงรักจะเก็บไปคิดดูนะคะ นงรัก เออผมพูดออกไปแล้วอะ นงรักช่วยเปิดใจและให้โอกาสผมด้วยนะครับ ค่ะเสี่ย และหลังจากนั้นนงรักก็เดินทางกลับบ้าน คืนนั้นทั้งคืนเธอนอนไม่หลับเลยทีเดียว เธอตัดสินใจไม่ถูกว่าเธอจะเลือกระหว่างวินัย หรือว่าเสี่ยเหลา และสุดท้ายด้วยความที่นงรักเธออยากมีชีวิตใหม่ เธอจึงตัดสินใจเลือกเสี่ยเหลาเป็นผัวใหม่นั่นเองครับ และด้วยความที่นงรักก็ยังแคร์ไอ้ธงลูกชายของเธอ กลัวว่าไอ้ธงจะเข้าใจแม่ผิด วันนั้นเวลาเย็น นงรักจึงได้นั่งคุยกับไอ้ธงลูกชาย ในช่วงเวลาที่วินัยไม่อยู่นั่นเองครับ ธงลูก แม่มีเรื่องอยากจะสารภาพกับลูกอะ เรื่องอะไรเหรอครับแม่ คือว่าแม่อะ แม่ชอบกับเสี่ยเหลาเขานะลูก เสี่ยเหลาที่บ้านเขารวยๆที่ขายปุ๋ยอยู่ในตลาดหรือเปล่าครับแม่ ใช่จ้ะ เอ้า แล้วแม่ไปรู้จักเขาได้ยังไงล่ะครับ ก็รู้จักกันที่บ้านป้าแสงเดือนนะจ๊ะลูก เสี่ยเหลาว่าเขารับปากว่าเขาจะตกจะแต่งแม่ เขาจะเลี้ยงดูแม่ แล้วก็จะอยู่กินกันอย่างออกหน้าออกตาจดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องด้วยนะจ๊ะลูก ธง ธงเกลียดแม่หรือเปล่าลูก ที่แม่จะมีผัวใหม่อ่ะ เออ แม่ครับ คือว่าผมก็กลัวเรื่องบาปเรื่องกรรมอยู่ แต่ว่าผมก็อยากจะพูดตรงๆกับแม่นะครับ อะไรเหรอจ๊ะลูก คือว่าแม่คิดถูกแล้วครับ ที่แม่จะไปอยู่กับเสี่ยเหลา ผมอะเห็นแม่ร้องไห้ทุกวันเลย ตอนที่แม่อยู่กับพ่ออะ ไม่มีวันไหนที่แม่มีความสุขเลยครับ แม่รู้หรือเปล่าว่าทำไมผมถึงกลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นทุกวันนะครับแม่ ทำไมเหรอจ๊ะธง ก็เพราะว่าผมทนฟังคำที่พ่อด่าแม่ไม่ไหว และผมก็ทนเห็นแม่ร้องไห้ไม่ได้ครับ ผมก็เลยต้องกลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นเพื่อผมจะหลีกหนีจากเหตุการณ์พวกนี้นะครับแม่ แม่คิดถูกแล้วครับ ที่แม่ไปอยู่กับเสี่ยเหลา ถ้าหากว่าแม่คิดถึงผม แม่ก็มาหาผมได้นะครับ ผมรอแม่อยู่ที่นี่ตลอดครับแม่ แล้วธงอยากไปอยู่กับแม่หรือเปล่าล่ะลูก เสี่ยเหลาเขายินดีที่จะอุปการะผมด้วยหรือเปล่าล่ะครับแม่ ไม่เป็นไรจ้ะลูกเสี่ยเหลาว่าเขาไม่ได้ว่าอะไร เสี่ยเหลาว่าชมลูกเสมอว่าลูกเป็นเด็กน่ารักตั้งใจเรียนน่ะ เสี่ยเหลาเขาบอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสเขาก็อยากจะเลี้ยงดูแม่แล้วก็อยากจะส่งเสียให้ธงอ่ะได้เรียนสูงๆด้วยนะจ๊ะลูก ถ้าอย่างนั้นผมก็ยินดีครับแม่ แล้วพ่อล่ะครับ ก็นั่นนะสิจ๊ะธงเราจะยังไงกับพ่อเขาดีอ่ะ ถ้าอย่างนั้นผมว่าการนิ่งเฉยแล้วก็ปล่อยให้พ่ออยู่คนเดียวบางครั้งพ่ออาจจะคิดได้ก็ได้นะครับแม่ เพราะว่าทั้งผมกับแม่เราสองคนนะพยายามพูดกับพ่อทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่พ่อก็ไม่เคยดีขึ้นเลยนะครับแม่ ก็ใช่นะสิจ๊ะลูก แม่จึงตัดสินใจมีผัวใหม่ยังไงล่ะจ๊ะ เนี่ยถ้าพ่อเขารู้ว่าพ่อเขาต้องบอกว่าแม่เป็นอีกคนใจแตกตอนแก่แน่เลย ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ ขอแค่แม่มีความสุขอยู่ตรงไหนแล้วแม่มีความสุขก็ขอให้แม่อยู่ที่นั่นนะครับ สำหรับผมอ่ะที่เนี่ยมันคือบ่อน้ำตาของแม่ น้ำตาของแม่ถ้าเกิดว่ามันไม่เหือดแห้งป่านเนี้ยก็คงจะเท่ากับลำคลองในหมู่บ้านแล้วล่ะครับ ผมเสียใจทุกครั้งที่เห็นแม่ร้องไห้ แม่ไปเถอะครับถ้าที่ตรงนั้นทำให้แม่มีความสุข ผมสนับสนุนแม่เต็มที่เลยครับ ขอบใจมากนะธงลูกรัก แม่ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าลูกของแม่จะมีความคิดที่ดีขนาดนี้ ขอบใจมากๆนะลูก ครับแม่ไม่เป็นไรครับ และหลังจากนั้นนงลักษณ์ก็ได้ย้ายไปอยู่กับเสี่ยเหลา แต่แทนที่ว่าวินัยหลังจากที่รู้ว่านงลักษณ์ย้ายไปอยู่กับเสี่ยเหลาแล้วเขาจะโกรธเกรี้ยว วินัยกับดีอกดีใจปรบไม้ปรบมือแสดงความยินดีอย่างมากมายเลยทีเดียวโอ้ยสะใจกูจริงเว้ยอีนงลักษณ์สุดท้ายก็หนีไปอยู่กับชู้จริงๆฮะกูว่าแล้วไม่มีผิดฮะที่ไหนได้ ความลับไม่มีในโลกหรอกเว้ย สุดท้ายมึงก็ต้องหนีไปอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะกูว่าแล้ว <laughs> เอ้าพี่วินัยเมียพี่หนีไปอยู่กับเสี่ยเหลาอ่ะพี่ไม่โกรธไม่เคืองอะไรเลยเหรอครับกูจะโกรธจะเคืองอะไรวะไอ้จุนเมียกูใจแตกฮะรู้ตั้งนานแล้วละเว้ยว่ามันคบชู้สู่ชายอ่ะกูเตรียมใจตั้งนานแล้วยังไงสักวันนี้ก็ต้องมาถึงแต่ไม่นึกเลยว่ามันน่ะจะมักมากอยากสบายเฮ้ยตัดช่องน้อยไปอยู่กับเสี่ยเหลา คงจะเตรียมการมานานสองนานแล้วล่ะสิ เออพี่วินัยครับขอผมเสือกสักอย่างได้ไหมพี่อะไรวะไอ้จุนมึงเสือกอะไรวะ ผมว่าเจ๊นงรักอ่ะ เขาคงไม่ได้ทิ้งพี่เพราะว่าเขาอยากสบายไปอยู่กับเสี่ยเหลาหรอกครับเฮ้ย ไม่พูดอย่างนี้วะไอ้จุน ผมว่าที่เจ๊นงรักเขาเลิกกับพี่อ่ะเพราะว่าเขาอยากจะหนีจากนรกที่พี่เป็นคนสร้างเอาไว้ให้เจ๊เขามากกว่าครับพี่เอ้ยไอ้จุนมึงพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮะมึงพูดแบบนี้เสียหายนะเว้ยเสียหายก็เสียหายพี่ ผมมาตัดสินใจแล้วว่าวันเนี้ยผมเองอ่ะก็จะเลิกคบกับพี่เหมือนกัน ลูกเมียพี่ยังทิ้งพี่ผมมาเป็นแค่คนอื่นเป็นแค่คนที่พี่กินเหล้าเมายาพี่จะมาจริงใจอะไรกับผม ขนาดลูกเมียของพี่ดีกับพี่ขนาดนั้นพี่ยังด่าทอสารพัดสารเพเป็นลูกชู้มั่งเมียคบชู้สู่ชายมั่งไม่เห็นว่าพี่จะพูดถึงลูกถึงเมียในเรื่องดีๆเลยสักวันน่ะ พวกผมเป็นใครอะพี่พี่ถึงจะมาจริงใจด้วย ผมไม่เอาอะเหล้ายาของพี่อะเดี๋ยววันเนี้ยผมจะกินให้เมาและผมจะอ้วกคืนให้หมดเลยแล้วจากนี้ไปอะเราขาดกันไม่ต้องคบค้าสมาคมตั้งแต่วันนี้ไปนะพี่นะเออแล้วแต่มึงว่าไอ้จุน และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่าทั้งนงลักษ์และไอ้ธงก็ย้ายไปอยู่กับเสี่ยเหลาและเสี่ยเหลาก็เลี้ยงดูไอ้ธงและนงลักษ์อย่างออกหน้าออกตา แถมยังให้เกียรติและเลี้ยงดูอย่างดีอีกด้วย ฝ่ายวินัยหลังจากที่ลูกเมียทิ้งไปแล้วมันก็ไม่เหลือใคร บรรดาเพื่อนฝูงที่กินเหล้าเมายามาด้วยกันก็ต่างทิ้งไอ้วินัยไปจนหมดสิ้น ไม่มีใครคบค้าสมาคมกับวินัยเลยก็เพราะว่าวินัยทำตัวแบบนี้นี่แหละครับ จึงทำให้ทุกคนเบื่อหน่าย และก็ต่างคนต่างหันหลังให้กับวินัย และสุดท้ายวินัยก็ไม่เหลือใคร ชีวิตของเขาต้องดำเนินไปด้วยตัวคนเดียวไม่มีใครรัก และคงจะไม่มีใครหวังดีกับเขาเท่ากับนงลักษ์และไอ้ธงอีกแล้ว และสุดท้ายวินัยก็ไม่เหลือใครจริงๆครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ